สวัสดีครับก็วันนี้เช่นเคยครับอยู่กับทีมงาน Simtech solar นะครับโดย ทีมงานของช่างพันธ์นะครับก็วันนี้นะครับผมจะมีคลิปเล็กๆนะครับมาฝากให้กับ พี่น้องชาวโซลาร์เซลล์นะครับทุกท่านนะครับโอเคก็มาดูกันเลยนะครับว่า วันนี้นะครับผมจะ มาสาธิตในเรื่องของการทำการเข้าหัว MC4 กับสายนะครับ PV หรือสายที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็เนี่ยครับอุปกรณ์ก็จะมีสาย ก็สำหรับสายตัวนี้นะครับก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับแล้วแต่การเลือกใช้งานนะครับก็อย่างที่บอกคือว่าบางยี่ห้อก็คือเราจะใช้แค่เป็นสายแค่เป็นสีเดียว ก็คืออาจจะเป็นสีดำไปเลยแต่ว่าเราเข้าหัวบวกลบแล้วก็ทำสัญลักษณ์เอา โอเคบางยี่ห้อเราก็จะมีใช้เป็นแบบ สีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบอันนี้แล้วแต่นะครับเลือกใช้งานกันก็ลองดูนะครับ คุณภาพของสายนะครับข้างในก็อย่าลืมนะครับว่าลักษณะของสายที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับตัวนี้เขาสายจะเป็นแบบฝอยนะครับ ไม่ใช่จะเป็นสายแกนเดียวนะครับสำหรับสายโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเป็นสาย DC จะนำไฟได้ดีกว่านะครับที่เป็นแบบแกนเดียวนะครับโอเค ตามท้องตลาดเลือกหาเลือกซื้อได้นะครับลองดูนะครับสายแกนเล็ก นะครับคุณภาพตามราคาอย่าลืมนะครับลอง มาดูกันเลยนะครับโอเคเริ่มมียาสายต่อไปครับ ตัวนี้ครับ หัวแจ็ค MC4 เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น ขั้วบวกนะครับตรงนี้ จะเป็นลบลักษณะจะแตกต่างกันนะครับ บวกกับลบจะแตกต่างกัน ทีนี้ข้างในครับเป็นพิน นะครับ พินก็คือว่าเราจะเอาไว้เสียบเข้าไปข้างในเพื่อจะบีบเพื่อจะล็อกกับตัว หัว MC4 นะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะใช้งานถ้าเป็นทางทีมงานหรือว่าช่างที่ทำการติดตั้ง งานโซลาร์เซลล์อยู่แล้วก็ไม่ค่อยไม่มีครับ ตัวคีมย้ำ MC4 ซึ่งตัวนี้จะเอาไว้ย้ำกับตัวพินตัวนี้นะครับเวลาที่เราเข้าสายนะครับ เขี้ยวของเขาก็จะงับ เพื่อที่จะล็อกไม่ให้หลุดนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราล็อกสายแล้วมัน ไม่แน่นอ่ะหรือทำแล้วหลวมอ่ะไม่เข้าหางปลาตัวนี้สำคัญนะครับไฟไหม้ได้นะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับอย่าคิดว่ามันไม่แรงแรงนะครับไหม้ได้เลยนะครับก็อย่างที่เราเห็นตามข่าวตามคลิปกันนะครับตรงนี้ก็สำคัญแผงเดียวก็มีผลนะครับอย่าลืม คีมตัดครับเอาไว้ตัด ตัวสายไฟนะครับ อันนี้ตัวล็อกครับแล้วก็ นะครับผมไว้ล็อกแล้วก็เอาไว้หมุนนะครับ เพื่อจะได้ให้มันแน่น นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้ในตามหน้างานแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนที่บอกว่าไม่มีอุปกรณ์อย่างเงี้ยฉัน ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นน่ะทำยังไงได้ ก็ ร้านไฟฟ้าหรือว่าที่เป็นช่างไฟฟ้าเขาจะมีอุปกรณ์คีมย้ำสายไฟอยู่ ตรงนี้สามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้นะครับไม่จำเป็นอาจจะต้อง เป็นคีมย้ำตัวนี้ซะทีเดียวนะครับอาจได้ครับประยุกต์เอาแล้วแต่ตามหน้างานนะครับแล้วแต่พี่น้อง ชาวโซลาร์เซลล์ที่จะเอามาใช้งานได้แต่ที่สำคัญคือต้องย้ำให้แน่นนะครับอย่าให้หลวมเลยนะครับตรงนี้สำคัญนะครับอันนี้ผมเน้นนะโอเคงั้นมาเริ่มกันเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมตัดทิ้งก่อนแล้วกันเนาะ ก็อย่างแรกก็คือว่า อย่างนี้ครับ ตัด นี่ ตัดแจ็คเก็ตออกก่อนนะครับซึ่งของยี่ห้อ สายที่ยี่ห้อนี้จะมีแจ็คเก็ตเขาจะมีอยู่2ชั้นเหมือนกันแล้วก็ฉนวนค่อนข้างดีนะครับ เวลาเราตัดไปเนี่ยก็ตัดให้ได้ประมาณสัก1 เซน นะครับเพื่อที่จะเอาเข้าหัว กับตัวหัวพินตรงนี้นะครับอ๋อโอเคเดี๋ยวมันยังมีอีกตัวหนึ่ง วิธีการเข้าหัวนะครับเฮ้ยมี2หัวแล้วเราจะเข้าแบบไหนเอาสายไหนเข้าหัวไหนอ่ะ โอเคอย่างนี้หลักการง่ายๆนะครับอย่างแรกก่อนเราไปคิด ภาพตรงที่แผงนะครับที่แผงเนี่ยโอเค ก็จะมี2ขั้วเหมือนกันบวกกับลบ ถ้าปลายแผงเป็นขั้วลบก็คือปลายแผงจะเป็นตัวนี้ นะครับ สายบวกเฮ้ยโทษทีครับสายลบ คือสีดำเหมือนกันอย่าลืมนะครับตรงนี้เป็นทำหน้าที่คือเป็นสายแกนกลางนะครับที่ต่อจากขั้ว ปลาย แผงไปยังอินเวอร์เตอร์หรือไปยังอุปกรณ์ไปยัง terminal ไปยังตัวปั๊ม แล้วแต่ตามหน้างานที่เลือกเอาไปใช้นะครับ ถ้า ฝั่ง ขั้วลบของปลายแผงเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นแบบตัวเมีย ฝั่งสายที่เราจะทำการ connect ต้องเป็นฝั่งตัวผู้คือจะต้องเอาไปเสียบกันให้ได้ถ้าไม่งั้น อย่าทักเข้าผิดนะครับ ฝั่งขั้วลบของแผง ปลายของ สายที่เราจะย้ำต้องเป็นตัวบวกหรือเป็นตัวเมียเพื่อที่จะ connect เข้าหากันได้จะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคเช่นกัน ถ้าเกิดว่า ฝั่งแผงนะครับเป็นขั้วบวกเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเป็น terminal ตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้ หัว MC4 ขาลบ นะครับเข้ากับ สายแดงที่เป็นตัวกลางจะเป็นเอาไปต่อเป็นสายบวกนะครับมันก็จะสีแดงก็จะเป็นบวกทันที เห็นไหมครับกรณีที่แยกสายแดงดำนะครับสีแดงก็ปลายสายของสีแดงเราก็จะเอาไปเข้ากับตูดอินเวอร์เตอร์ ที่เป็นขั้วบวกใช้งานต่อได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มย้ำหัวนะครับหลังจากที่เราปอกสายเรียบร้อยอย่างที่บอกนะครับ พอทีนี้ เราจะต้องเอามาต่อต้องต่อให้ถูกนะครับ ก็ฝั่งนี้เป็นบวกนะครับอย่าลืมฝั่งที่เราจะย้ำต้องเป็นขาลบ ปอกสายเรียบร้อยนะครับเอาแจ็คเก็ตออกก็ตัดปลายแจ็คเก็ตให้เรียบนะครับเราใส่ตัวล็อกเข้าไปก่อนครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าย้ำแล้วแต่ก็ยังพอ แก้ไขได้ถ้าเกิดย้ำไปก่อนแล้วก็ใส่ตัวล็อกทีหลังได้นะครับ โอเคก็อย่างที่บอกนะครับ สำหรับตัวพินตัวนี้ก็เลือกใช้ให้ถูกนะครับถ้า เป็นแบบตัวผู้นะครับเดยข้างในเขาจะเล็กกว่า โทษทีครับถ้าข้างในเป็นตัวเมียก็คือตัวเนี้ยครับที่เป็นฝั่งลบเนี่ย เดยมันจะเล็กกว่า ตรงนี้ อันใหญ่เนี่ยจะเป็น ขั้วบวกนะครับเวลาเสียบเข้าไปข้างในเขาจะเสียบเข้าหากันอย่างนี้นะครับเป็นตัวผู้ตัวเมียง่ายๆนะครับก็หลังจากที่เรา ปอกสายไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ตัว ล็อกนะครับในฝั่งของ ตัว MC4 ที่เป็นตัวเมียนะครับหรือขั้วลบนะครับ เนี่ยครับ เวลาที่เราปอกสายก็อย่างที่บอกว่าประมาณ1เซนเนี่ยมันจะเข้ากับตัวหัวพินนะครับตัวล็อกตรงนี้ได้ทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็จะย้ำ ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ สอดตัวสายไฟที่เราปอกไว้เข้าไปแล้วก็ โอเค นะครับล็อกให้ได้แล้วทีนี้ก็คือ ตัวข้างหน้าเนี่ยครับมันก็จะล็อกบีบนะครับตัวพินตัวหางปลาเข้า กับตัวสายไฟนะครับ เช็คก่อนครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์แบบนี้นะครับก็หลังจากที่ย้ำเสร็จนะครับอย่าลืม เอามันไป อย่าให้มันหลุดแล้วกัน ครับทีนี้เราก็ เสียบมันเข้าไปกับ ตัวหัว นะครับให้ดังแก๊กเลยนะครับ แล้วก็ ล็อกให้เรียบร้อย บางทีเราใช้มือขันไม่แน่นก็เอาคีมอะไรจับก็ได้ครับแล้วแต่ครับตรงนี้ผมก็แต่ก็คือหนึ่งต้องล็อกให้แน่นนะครับเพราะว่าตัวนี้เดี๋ยวถ้าไม่แน่นนะครับ น้ำเข้าได้นะ ระวังระวังนะครับไฟช็อตได้นะครับโอเคมีคีมหมุนก็จะได้หนึ่งฝั่งนะครับที่เป็นขั้ว บวกนะอย่าลืมนะครับผมย้ำนะครับ สายแดงขั้วบวกเวลาจะไปต่อนะครับเราไปต่อขั้วบวกกับตูดแผงนะครับเราต้องเข้าเป็นแบบ ขั้วลบไว้ที่สายของเรานะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับโอเค ต่อไปนะครับ เรามาเข้าอีกหัวหนึ่ง ทำเหมือนกันเลยครับแต่ทีนี้เราจะเป็นเข้าฝั่งลบก็ เราก็ ปอกสายดำนะครับ เรียบร้อย หลังจากปอกสายเสร็จ นะครับใส่ตัวล็อกเข้าไป ทีนี้ก็ ใส่สายเข้าไปครับล็อก ล็อกให้สุดนะครับย้ำให้แน่นนะครับที่สำคัญครับอย่างที่บอกคือผมย้ำนะครับไม่ว่า ทีมงานหรือคนที่จะใช้ นะครับงานนะครับ เรื่อง ตัวอุปกรณ์ในการย้ำเข้าหัวนะครับผมค่อนข้างเน้นนะครับ คุณอย่ามองข้ามนะครับว่าเฮ้ยนิดเดียวนะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ครับไม่ได้ครับแผงเดียวก็ไม่ได้ครับ12 โวลต์ก็ไม่ได้ครับช็อตได้ครับเหมือนกันครับโอเค ก็อย่างที่บอก ก็เรียบร้อยครับจะได้ฝั่งที่มันเป็น สายขั้วลบนะครับ นี่ครับ เวลาเข้าหัวสีแดงนะครับฝั่งบวกเราจะเข้าหัวแบบนี้ นะครับสีดำ นะครับฝั่งลบเราจะเข้าหัวแบบนี้นะครับเวลาที่เอามาต่อตรงที่ ใต้แผงนะครับเราก็จะต่อได้ถูกต้อง โอเค แต่ว่า ตรงนี้นะครับลูกค้าเขาจะเอาไปเข้า terminal ของเขาเองอีกฝั่งนึงครับผมก็จะไม่ได้ต่อไว้นะครับแต่เหมือนกันครับถ้าเกิดว่า จะต่อ เอาไปเข้ากับ หัว MC4 ที่อยู่ใต้อินเวอร์เตอร์ที่เป็นขั้วบวกเหมือนกัน นะครับ เราก็เข้าทางนี้แบบนี้ครับสองฝั่งเลย ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับถ้าไปต่อขั้วลบก็เข้าทั้งสองฝั่ง นะครับโอเค ก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ ทางทีมงานด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม